ก็มาแจ้งข่าวนะครับ ก็ขอประณามด้วยครับ คนที่สั่งของนะครับ สั่งของแล้วบ่รับนะครับ นี่นะครับ ราคาก็บ่กี่บาทนะครับ 400 500 700 นี่นะครับ ผมใจใจส่งให้นะครับ ผมบ่เก็บมัดจำนะครับ ผมใจใจส่งให้ก็รับนะครับ ต้องรับนะครับ ถ้าบ่รับก็ถือว่าบ่มีน้ำใจแล้วครับ ผมอุตส่าห์ส่งให้นะครับ นี่ครับ ผมก็ต้องเสียเงินนะครับ 42 บาทนี่ 52 ครับ 52 บาทนะครับ โอเคนะครับ ฝากด้วยครับ นี่ครับ ชื่อเบอร์ติดต่อมีครับ นี่นะครับ ขอประจานแบบขาวๆ เนาะครับ <laughs> บ่ต้องเห็นชัด <laughs> ผมใจส่งให้แล้วก็ใจรับนะครับผม นี่มีแต่งาน COD เบิดแล้วครับผม อุตส่าห์เก็บปลายทางให้ ผมก็เก็บให้นะครับ ก็จักสิว่าจั่งใดนะครับ <laughs> เว้ายากครับสำหรับพวกหมู่นี้นะครับ <laughs> เอาใจยากครับ ผมอุตส่าห์บ่เก็บมัดจำแล้วนะครับ ผม คือว่าเอาใจซื้อใจนะครับ นี่ครับ ราคาบ่กี่บาทนะครับ ก็ใจเขาใจเราเนาะครับ ผมก็พ่อค้านะครับ ก็บ่อยากเสียโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ของมันได้คืนก็จริงครับ แต่ว่าเงินที่เสียไปอะ เราบ่ได้กับเขาหยังเลยครับ ค่าส่งเราบ่ได้หยังเลยครับผม ก็สั่งแล้วก็รับครับ มีความรับผิดชอบจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ก็ต้องมาส่ง ต้องมารอลุ้นอีกว่าสิรับบ่รับบ่เนาะครับ สำหรับ COD เนาะครับ <laughs> แต่ผมก็ใจใจส่งให้แหละครับ ใจซื้อใจนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ส่ำนี้นะก่อนนะครับ รับเด้อครับ <laughs> บ่รับ โอ้ย มึนแฮง ไปครับ ส่ำนี้แหละครับ ศูนย์ สวัสดีครับ ค่าย ส. ครับผม ศูนย์ ศูนย์